สวัสดีค่ะ เทพีบ้านไผ่ไทยศรีสะเกษ Thanit Diethelm คนที่จะมาอยู่ที่นี่ที่สวิตเซอร์แลนด์จะต้องมี การทำบัตรสุขภาพ การมีบัตรเสียภาษีที่ถูกต้องแล้วก็มีที่พักที่มั่นคงก็คือ ที่เราอยู่แล้วเขามีส่งจดหมายถึงเราได้นี่คือ สิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องมีนะคะ แล้วเราต้อง เดินหาที่พักเองคนเดียว สามเดือนแรกมาอยู่ภาษาก็ไม่เก่ง แล้วเราต้องหาห้องเช่าเองเพราะว่าสามีนอนป่วยที่โรงพยาบาล อันนี้นี่ก็ถือโอกาสมามาเล่าให้ฟังนะคะว่านิดไปหาห้องเช่า เองนะคะหาห้องเช่าเองแล้วก็ แต่ไม่ใช่ว่านิดพูดภาษาไม่ได้นะคะว่านิดทำยังไงนิดถึงไปหาห้องแล้วก็จะเดินดูว่าตรงไหนที่เขามีเขียนหมายเลขโทรศัพท์ไว้ นี่ก็จะให้คุณป๋าโทรนี่ก็ไปจดหมายเลขโทรศัพท์ไว้สองสามที่ จดเบอร์โทรจดเบอร์โทรแล้วก็เอาไปให้คุณป๋าโทรคุณป๋าโทรถามเขาว่า ค่าเช่าเดือนละเท่าไหร่เราจะต้องจ่ายอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะ อันนี้นี่ก็พอนิดมาเดินหาได้แล้วนี่ก็เอามาให้คุณป๋าคุณป๋าก็บอกว่าเธอตัดสินใจแล้วกันว่าเธอที่เธอไปเห็น เธอชอบที่จะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เธอได้ห้องเช่าเราก็ได้แต่ห้องเปล่าๆคือไม่มีอะไรเลย ไม่มีเตียงนอนไม่มีโซฟาไม่มีอะไรเลยเราจะต้องซื้อเข้าไปใหม่ แล้วเงิน สามีเราไม่ใช่รวยไม่มีเงินเลยเพราะเราจะต้องเอาเงินส่วนนั้นมาจ่ายค่าค่าเช่าห้อง มาจ่ายค่าเช่าห้อง แล้วแล้วช่วงที่เราเข้ามาอยู่คุณป๋ายังนอนอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วนิดจะต้องไปดำเนินเรื่องเองทุกอย่างในการเข้าไปอยู่ห้องใหม่ เพื่อที่จะไปเตรียมห้องสำหรับสามีกลับมาจากโรงพยาบาล เราได้ที่พักแล้วแต่เราก็ไม่มีเตียงไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่มีที่หลับที่นอนเลย ทีนี้ทำยังไง โชคดีนะคะ เจ้าของที่คนที่ดูแลตึกไม่ใช่เจ้าของคนที่ดูแลตึกนะคะ เป็นเป็นคนเป็นยูโกยูโกเขามาทำมาหากินเหมือนเรานี่แหละมาดูแลตึกแล้วลูกสาวเขามันเป็นโอกาสจังหวะอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันลูกสาวเขาแต่งงานแล้วก็จะต้องย้ายไปอยู่กับสามี ทีนี้อุปกรณ์ทุกอย่างในห้องลูกสาวเขา เขาก็เลยถามนิดว่า อพอวันใหม่ต่อมานิดมาครั้งแรกนี่ไม่เห็นห้องไม่มีอะไรเลยก็เลยไปบอกคุณป๋าว่า เราได้ห้องเช่าแล้วนะแต่เราไม่มีที่หลับที่นอนเลยเธอนอนกับพื้นได้ไหม เพราะมันไม่มีอะไรที่จะเอามาจาก Wohnwagen ได้เลยไม่มีอะไรที่จะเอามานอนได้เลยจากแคมป์ เพราะเตียงที่นอนก็ที่นอนติดกับรถทุกอย่างมันจะติดกับรถหมดยกของให้หมดมีทุกอย่างมีไมโครเวฟมีตู้เย็นโอ้มีไมโครเวฟมีโซฟามีเตียงนอนมีตู้เสื้อผ้า เขาบอกว่าโอเคตกลงถ้าเธอตกลงเอาฉันจะขนของให้คนมาช่วยขนของและจัดห้องให้เธอพอวันใหม่ต่อมา นิดมาดูห้องนิดมาดูห้องทุกอย่างมีครบหมดเลย นี่คือเป็นอะไรที่ในความรู้สึกโอ้โห เราเป็นคนที่โชคดีจังเลย ตอนนั้น มันบอกไม่ถูกว่า มันเป็นไปได้ยังไงเขาเขาเขาขนของมาให้เรามีครบหมดเลยโดยที่เราไม่ต้องไปเดินหาซื้อไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนเงินก็ไม่มีไม่มีเลย ไม่มีเงินที่จะไปซื้อของมานอนหรือจะมา นี่เราช่างโชคดีได้ เขาให้เราผ่อนเดือนละสองร้อย นี่คือชีวิตที่เราเจอนะคะไม่ใช่ไม่ใช่มา เล่าในส่วนที่ ไม่น่าจะเป็นแต่มันเป็นกับชีวิตเราแล้ววันนี้นี่ก็เลยมีความรู้สึกว่า นี่ผ่านผ่านหลายๆจุดนะคะแล้วก็อยากจะมาแชร์ให้กับหลายๆคนได้ฟังอยากให้ได้ฟังอยากให้ได้รู้ว่าชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่มาต่อสู้แล้วก็มา มาดิ้นรนต่อสู้ด้วยลำแข้งตัวเองด้วยด้วยความที่ มันด้วยตัวเองจริงๆแล้วก็ด้วย ก็ด้วยบุญด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะนี่ก็เชื่อในในสิ่งดีๆที่นี่เคยเคยดูแลพ่อแม่อย่างดีนะคะ ทุกอย่างพอมาถึงมันเหมือนมีคน เออมันเหมือนเหมือนไม่ชีวิตเราไม่ต้องลำบากมากขนาดที่ว่าไม่มีแม้แต่ที่จะนอนพื้น อะไรขนาดนั้นพอถึงวันต่อมาที่นี่จะต้องย้ายเข้ามาอยู่ นี่ก็แค่หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ แค่นั้นเองหิ้วกระเป๋าเสื้อผ้าของคุณป๋าแล้วก็ของนิดแล้วนี่ก็มานอนรอคุณป๋าอยู่สองวันก่อนที่คุณป๋าจะออกจากโรงพยาบาลนะคะเพื่อที่จะเข้ามาอยู่ห้องใหม่ นี่ก็ไปเล่าให้คุณป๋าฟังว่าเรามีทุกอย่างแล้วนะเรามีเตียงมีที่นอนมีทุกอย่างครบหมดเลย คุณป๋าก็ดีใจนะคะนี่คือคือประสบการณ์ที่ที่ได้เจอแล้วก็เป็นอะไรที่ ที่ไม่เคยลืมนะคะสำหรับชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนทุกๆคลิปที่นี่จะเล่า อาจจะ มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างก็ ก็ไม่ว่ากันนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของนิดนิด ขอบคุณนะคะ สำหรับทุกๆอย่างแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยนะคะเป็นเศรษฐีพันล้านทุกคนนะคะ วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ